ช่วงนี้คอฟุตบอลระดับสโมสรก็คงจะเงียบเหงากันไปนะครับ อย่างที่รู้กันว่า สอง สัปดาห์จากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาของ ฟีฟ่า เดย์ ซึ่งบรรดาทีมชาติต่างๆจะลงทำการแข่งขันกัน ซึ่งนี่คือ ฟีฟ่า เดย์ ช่วงสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หลังจากนี้ไปช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี จะเป็นการห้ำหั่นกันต่อในเกมแข่งระดับสโมสรแบบยาวๆไปจนหมดหน้าปฏิทิน สำหรับรอบรั้วปีศาจแดงของเราก็ยังคงนำเสิร์ฟข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันทุกเช้าเหมือนเช่นเคย เริ่มต้นที่เรื่องราวเกี่ยวกับสนามแข่งขันโอลด์แทฟฟอร์ดนิวาสถานของสโมสรซึ่งล่าสุดนั้นไม่ถูกรับเลือกให้เป็นสนามแข่งขันในมหกรรมการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี สองพันยี่สิบแปด โดยตัวรายการแข่งในอีก ห้า ปีข้างหน้านั้นมีแนวคิดคือการใช้สถานที่ตลอดทั่วสหราชอาณาจักรนะครับ แต่การที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งมีศักดิ์ศรีเป็นฟุตบอลสเตเดียมที่ใหญ่สุดอันดับสองของประเทศในแง่ของความจุที่เป็นรองเพียงสนามกีฬาแห่งชาติเวมบลีย์เพียงสนามเดียวเท่านั้นย่อมสะท้อนให้เห็นถึงอะไรหลายอย่างนะครับ หากใครทันดูฟุตบอลในช่วงยุคเก่าตีซะว่าช่วงยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน ซึ่งหนึ่งที่สังเกตได้ไม่ยากคือโอลด์แทฟฟอร์ดมักได้รับเกียรติให้เป็นสนามแข่งขันในรายการสำคัญสำคัญอยู่บ่อยครั้ง บางทีก็ใช้จัดเกมรอบตัดเชือกฟุตบอลรายการ เอฟ เอ คัพในช่วงโมงยามที่เวมบลีย์ทำการปรับปรุง บางก็ได้รับเกียรติให้เป็นสนามแข่งขันของเกมเหย้าสำหรับทีมชาติอังกฤษในรอบคัดเลือกรายการต่างๆ ที่สำคัญย้อนไปตอนปี สองพันสาม ที่เอซีมิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนัดดังกล่าวก็เล่นบนสังเวียนลงละครแห่งความฝันเช่นกันทว่าหลังจากการเข้ามาของตระกูลเกลเซอร์ที่กู้เงินกว้านซื้อหุ้นสโมสรจนได้ครอบครองแบบเบ็ดเสร็จสโมสรแห่งนี้ก็ขาดการพัฒนาเชิงโครงสร้างอย่างชัดเจนรวมถึงสนามแข่งขันที่แทบไม่ได้รับการซ่อมแซมบูรณะตามอายุการใช้งานเลย อย่างในโลกออนไลน์เราก็มักเห็นอยู่บ่อยๆ เรื่องของแฟนบอลที่ถ่ายวิดีโอประจานความย่ำแย่ของโอลด์แทฟฟอร์ดว่ามีความทรุดโทรมมากขนาดไหน ไม่ว่าจะที่ครั้งหนึ่งเคยมีคนถ่ายวิดีโอว่าห้องน้ำส่วนหนึ่งของพวกเขานั้นเจิ่งนองไปด้วยน้ำขัง หรืออย่างล่าสุดคืออัฒจันทร์ฝั่งที่มีหลังคา แต่กลับพบว่ามีน้ำฝนรั่วซึมลงมา อันที่จริงแล้วส่วนหนึ่งของการไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในสเตเดียมของการจัดแข่งยูโร สองพันยี่สิบแปด สาเหตุก็มาจากการที่ทางสโมสรถอนตัวเองออกไปจากรายชื่อด้วย แต่มันก็เป็นผลมาจากการวางแผนงานพัฒนาสโมสรที่ไม่ชัดเจน สืบเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในเรื่องของกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรที่ตระกูลเกลเซอร์ยังไม่เคาะการตัดสินใจออกมา อีกทั้งแม้พวกเขาจะยังไม่ตัดสินใจ พวกเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรว่าจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของสนามให้กลับมาอยู่ในสภาพดีงามอีกครั้ง จึงไม่แปลกครับที่ตอนคริสเตียโน่ โรนัลโดไปสัมภาษณ์แตกหักในรายการของเพียร์สมอร์แกนเขาจะพูดถึงเรื่องว่าสโมสรแห่งนี้เหมือนถูกฟีดมาตลอด ชนิดที่ว่าเขาย้ายออกจากทีมไปครั้งแรกเมื่อปี สองพันเก้า สโมสรเป็นแบบไหน กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกอย่างก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าพัฒนาไปไหนเลย คือแม้บริบทกาลเทศะที่โรนัลโดออกมาพูดจะถูกวิจารณ์เรื่องความเหมาะสม โดยเฉพาะในจุดที่โจมตีเอริกเทนฮากแต่บางอย่างบางเรื่อง เช่นที่เขาพูดถึงเรื่องการพัฒนาโครงสร้างของสโมสรในภาพส่วนอื่นนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับนะครับว่ามันคือเรื่องจริง โดยแถลงการของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ถูกนำมาเป็นหนึ่งในสนามใช้จัดยูโร สองพันยี่สิบแปด ระบุว่า ก่อนอื่นเรายินดีที่ได้เสนอโอกาสในการเป็นสนามแข่งขันแห่งหนึ่งในรายการยูโร สองพั พันยี่สิบแปด แต่ภายหลังการปรึกษากับทางสมาคมฟุตบอลมันชัดเจนในแง่ที่เราไม่สามารถให้ความมั่นใจในการเตรียมความพร้อมของสนามของเราได้เพราะอาจมีการบูรณะสนามใหม่เกิดขึ้นในระหว่างนี้ขึ้นมาได้ดังนั้นเราจึงตกลงที่จะถอนโอลด์แทฟฟอร์ดออกจากรายชื่อของสนามที่มีโอกาสถูกเลือกให้เป็นสนามจัดแข่งสุดท้ายเรายังมีความมุ่งมั่นเสมอในการรักษาสถานะของโรงละครแห่งความฝันให้เป็นสนามฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่และโดดเด่นที่สุดในอังกฤษและเราจะรอคอยโอกาสสำคัญครั้งต่อไปที่เราจะได้เป็นสนามจัดการแข่งขันระดับนานาชาติรวมถึงอีเวนต์สำคัญสำคัญอื่นในอนาคตจากเรื่องสนามที่ชัดเจนว่าปัญหาหลักเกิดจากการที่สโมสรไม่มีการปรับปรุงซ่อมแซมให้มีความทันยุคทันสมัยมากขึ้นจนนำไปสู่การไม่ถูกเลือกให้จัดรายการใหญ่อย่างยูโร สองพันยี่สิบแปด ก็ต่อด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวพันกันคือกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรที่อัปเดตล่าสุดของเบนจาคอบแฟนผีฟังแล้วอาจไม่มีความสุขโดยเนื้อหาข่าวของเขาระบุว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่หากว่าเดือนพฤศจิกายนนี้กระบวนการเทคโอเวอร์ยังไม่สะเด็ดน้ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะต้องเดินหน้าสู่ตลาดนักเตะช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ โดยการอยู่ภายใต้การกำหนดงบประมาณจากทางตระกูลเกลเซอร์ต่อไปนอกจากนั้นเบนจาคอบยังได้อ้างอิงคำพูดหนึ่งของชีคจัสซิมตามแหล่งข่าววงในที่เขาอ้างถึงโดยเป็นชุดคำพูดสำคัญที่อ้างว่าชีคจัสซิมพูดกับตระกูลเกลเซอร์ในวงสนทนาเจรจาต่อรองว่าคุณมีทางเลือกคือขายสโมสรให้เราแบบทั้งหมดหรือไม่เราก็จะเดินออกจากดีลนี้ไปเองก็ถือเป็นชุดคำที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะครับแต่ก็ต้องย้ำว่าเบนจาคอบเขาอ้างอิงมาจากแหล่งข่าววงในของตัวเขาเองซึ่งเราก็ไม่รู้แน่ว่าวงในของเขานั้นระดับไหนและมีตัวตนจริงๆหรือไม่อย่างไรย้อนไปที่ประเด็นว่าถ้าหากภายในเดือนพฤศจิกายนไม่มีการเทคโอเวอร์โอกาสที่ตระกูลเกลเซอร์จะยังต้องรับผิดชอบในการลงตลาดของทีมในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็ค่อนข้างสอดคล้องกับหลักความเป็นจริงเนื่องจากว่าขั้นตอนหลังเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนรายใดก็ตามจะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบตามขั้นตอนต่างๆของฝ่ายที่เกี่ยวข้องอีกซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะใช้เวลาราว สี่ถึงหก สัปดาห์กว่าที่เจ้าของใหม่จะได้อำนาจในการบริหารมาจัดการอย่างเต็มระบบนั่นเองครับรอบวันที่ผ่านมามีความคิดเห็นน่าสนใจของทางคริสเตียนเอริกเซนพูดถึงรุ่นน้องร่วมธงชาติผืนเดียวกันอย่างรัสมุสฮอยลุนซึ่งหลักๆแล้วสามารถสัมผัสได้ถึงความชื่นชมที่เอริกเซนมีต่อรุ่นน้องรายนี้โดยเฉพาะในแง่ของความเป็นผู้ใหญ่ที่เอริกเซนย้ำชัดเลยว่าหลังได้ใช้เวลาในการทำงานกับฮอยลุนในสโมสรปีศาจแดงมากขึ้นเขาสามารถพูดได้ว่านี่คือเด็กอายุ ยี่สิบ ที่ความคิดอ่านนั้นโตไปไกลกว่าอายุแล้วโดยคริสเตียนเอริกเซนกล่าวว่าส่วนตัวผมคิดว่านี่คือดีลที่ชาญฉลาดเพราะเขาเป็นคนที่เข้ากับทีมได้ดีมากๆนอกจากนั้นคือเขาเป็นเด็กที่เข้าใจแนวคิดของโค้ชเหมาะสมกับแนวทางที่ทีมจะเล่นและที่สำคัญคือเขาเป็นเด็กดีและทำงานหนักมากๆเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุบางครั้งสิ่งที่เขาแสดงออกมาอย่างเรื่องคำพูดบางอย่างผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากเด็กอายุเท่านี้เห็นได้ชัดว่าเขามีชุดความคิดที่ถูกต้องอยู่แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงสองเดือนหลังออกสตาร์ทฤดูกาลมาจนถึงวันนี้ถ้าจะหาผู้เล่นปีศาจแดงสักคนที่ชนะใจแฟนบอลได้มากที่สุดก็เห็นจะมีแค่ลาสมุสฮอยลุนนี่แหละครับที่ชื่อยืนหนึ่งมาแต่ไกลเพียงคนเดียวเลยจริงๆขณะที่เรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเจดอนซานโชก็ยังคงไม่จบง่ายๆและยิ่งปล่อยเวลาทอดยาวไปก็ยิ่งเข้าทางสื่อที่พยายามล้วงแคะแกะสิ่งต่างๆที่พวกเขาเชื่อว่าจะนำไปสู่การขายข่าวของพวกเขาเองได้ล่าสุดก็เป็นแจ็คทาวบอทที่อ้างอิงแหล่งข่าวตามแนวทางหากินของนักข่าวง่ายๆระบุว่าในมุมมองมุมคิดของเจดอนซานโชนั้นปัญหาคือเขาถูกมองข้ามและเป็นอันโตนี่ที่ได้ลงสนามก่อนหน้าเขาเสมอไม่ว่าจะทำผลงานดีแย่แค่ไหน ขณะที่ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าอันโตนี่มีสถานะเป็นดั่งลูกรักของทางเอริกเทนฮากและการปฏิบัติตัวของอันโตนี่ก็พยายามแสดงออกมาเพื่อสื่อไปในแนวทางดังกล่าวอยู่ตลอดเวลาจนอาจมีส่วนรบกวนจิตใจของเจดอนซานโชไม่มากก็น้อยและทำให้จนถึงวันนี้ซานโชก็ยังคิดเสมอว่ามันมีอะไรที่มากกว่าแค่เรื่องการซ้อมไม่ดีจนเขาไม่ถูกเลือกให้ลงสนามก็ถือเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้คำตอบไปดีกว่าตัวเขาเองและเอริกเทนฮากนะครับและตราบเท่าที่เรื่องนี้ยังคงดำเนินไปแบบที่ตัวซานโชเองก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเช่นเดียวกับที่เอริกเทนฮากก็ไม่พูดอะไรที่มากไปกว่าสิ่งเดิมๆที่เคยพูดมาสุดท้ายแล้วก็มีโอกาสจะเป็นปริศนาไปจนวันสุดท้ายของอาชีพแต่ละฝ่ายนั่นเองแหละครับรอบวันที่ผ่านมายังมีบทสัมภาษณ์ของทางเดียโก้ดาโลพูดถึงหลากหลายเรื่องราวเช่นความเป็นไปของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาลากยาวมาจนวันนี้ที่เขายอมรับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆจนถึงขั้นใช้คำว่าทรหดได้เลยเหมือนกันนอกจากนั้นก็พูดถึงเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลในทุกวันนี้ที่ค่อนข้างแออัดจนส่งผลถึงคุณภาพในการแสดงผลงานของผู้เล่นออกมาในสนามโดยส่วนตัวผมคิดว่านี่คือฤดูการแข่งขันที่ทรหดมากๆคือมันเหนื่อยทั้งด้านร่างกายและจิตใจและสิ่งเหล่านั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเราเสมอนั่นคือสิ่งที่เราควรพูดได้ในฐานะของผู้ประกอบการอาชีพนี้เป็นหลักและเพื่อประโยชน์ของนักฟุตบอลจริงๆมันควรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเราต้องพยายามทำตัวเองให้อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดอยู่เสมอเพื่อแสดงผลงานในสนามที่คุ้มค่าต่อแฟนบอลปิดท้ายที่เลเน่มิเลสตินอดีตโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับคาเซมิโร่มิดฟิลด์ทีมชาติแซมบ้าที่ซีซั่นนี้ถูกมองว่าผลงาน drop ลงไปจากซีซั่นก่อนโดยเลเน่มิเลสตินชี้ว่าคาเซมิโร่คือตัวอย่างที่รับมือความเข้มข้นของวิธีการเล่นของเอริกเทนฮากยังไม่ได้คือภาพในหัวของเทนฮากมีแนวทางที่เขาวาดไว้ว่าคาเซมิโร่เป็นแบบไหนในแผนงานของเขาแต่นั่นคือความท้าทายที่คาเซมิโร่ต้องพาตัวเองไปให้ถึงระดับของภาพที่โค้ชวางไว้นอกจากนี้มิเลสตินยังได้พูดถึงลาเฟลวาลันด้วยว่าที่ผมเห็นคือดูเหมือนเขาจัดการจังหวะการเล่นของพรีเมียร์ลีกได้ยังไม่ดีพอโดยเฉพาะเรื่องของ tempo พรีเมียร์ลีกมีรูปแบบการเล่นที่ยืดหยุ่นทุกสิ่งทุกอย่างมันรวดเร็วระดับหนึ่งร้อยไมล์ต่อชั่วโมงนั่นคือปัญหาของมิดฟิลด์ด้วยเพราะมิดฟิลด์ขาดพลังงานทำให้แนวรับเจอกับความยากลำบากไปพร้อมกันพร้อมกันนี้มิเลสตินก็ได้พูดถึงการทำงานของเอริกเทนฮากเอาไว้ว่าอย่างแรกเลยก็คือเขาต้องการใส่ความกดดันลงไปเพื่อให้เกิดเนื้องานที่เข้มข้นเหมือนกับที่เขาทำตอนอยู่ที่อาแจกแต่เขาไม่ได้มีผู้เล่นที่พร้อมมากพอเพื่อสิ่งนั้นผู้เล่นของเขาที่นี่ไม่ได้เป็นผู้ที่มีชุดความคิดพร้อมรับมือกับความกดดันได้ตลอดเวลาช่วงฟีฟ่าเดย์แบบนี้ความเคลื่อนไหวส่วนมากในระดับสโมสรก็จะยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจระดับใหญ่ๆมากนะครับแต่พวกเราสับหลอกก็จะพยายามหาเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันมาฝากกันทุกเช้าแบบนี้เหมือนเช่นเคยยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ